ตอนนี้ผมกำลังโดนแก๊ง call center อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเล่นกับเขาสักแป๊บหนึ่ง
คุณมีพัสดุตกค้างที่ไม่สามารถจัดส่งได้
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับ มีอะไรครับ ผมมีวัสดุอะไรเหรอครับ
ไปรษณีย์ไทยยินดีให้บริการนะครับคุณลูกค้ามีอะไรครับ
ก็
สอบถามด้านใดครับผม
เรื่องพัสดุอะครับ ที่บอกว่าผมมีค้างพัสดุไว้กับทางไปรษณีย์อะครับ
อ๋อครับผมขอเลขพัสดุหน่อยได้ไหมครับ
ผมไม่มีเลยครับพี่มีแต่เมื่อกี้โทรศัพท์เพิ่งโทรเข้ามาหาผมอะครับ ช่วยเช็คกับชื่อได้ไหมครับ
อ๋อ ชื่อนามสกุลอะไรครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลชื่ออะไรครับผม
ชื่อคุณเอกนะครับ
ฮัลโหล คุณเอกนะนามสกุลอะไรครับ
ศรีสุวรรณครับ
ศรี ศรีสุวรรณเนาะ
ใช่ครับ
ศรีสุ ศรีสุนะ
ใช่ครับผม
ศรีสุวรรณ
ครับ
รอสักครู่นะครับคุณเอก
ครับผม คุณเอกครับ
นายเอกเนาะ
ใช่ครับ
ศรีสุวรรณนะ
ใช่ครับผม
ครับผม ฮัลโหลครับคุณลูกค้า
ใช่ครับ มีอะไรครับ
ของคุณลูกค้ามีหนึ่งพัสดุนะที่จะส่งไปที่เชียงใหม่นะจะส่งให้กับนายสมชัยแซ่ลีนะคุณลูกค้าเป็นผู้จัดส่งเนาะ
อ๋อ ไปเชียงใหม่ไม่แน่ใจนะครับ แล้วยังโอเคผมต้องทำยังไงครับ ก็โอเค เดี๋ยวจะได้ไปดูแล ต้องไปรับที่ไปรษณีย์กลับมาเหรอครับ
คุณลูกค้า
หรือว่าไง
ทางเราจะส่งให้ไม่ได้เนาะ